สวัสดีครับ ผมชอบตัวตัวละครอ่ะ ไอ้ที่ตีไอ้ถังอ่ะ ตื่นเต้น
มากับใครครับผม
มากับพ่อครับ
ลองชี้สิ
น้องเสื้อเทาพ่อ
อ๋อสะพายนั่นนะสะพายอยู่นะ
ไม่ไม่ออกไป ไว้สุดอยู่ ผมขอดูหน่อย
โอเคถอดเลยครับมาที่นี่ถอดเลยปากจมูก
นะครับ ไม่เอากลัวโควิดครับ
อ่า อยู่ตรงไหนโควิดอยู่ตรงไหน มีแต่ชื่อ มีแต่ภาษา ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ มองก็ไม่เห็นตัวอย่าวอกแวก
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาจะขอถ่ายรูปด้วย
เออใจเย็นใจเย็น นะ นิ่งเอาไว้ อยู่กับลุงต้องนิ่งให้ได้
ครับ
เพราะลุงเสียงเคาะระฆังปิ้งเนี่ยลุงต้องการให้ทุกคนได้นิ่ง เพราะว่าลุงจะรู้ว่ารุ่นหนูเนี่ยเกิดมาแล้วมันโอ้โหคลอนแคลนมาก นะนอนไม่หลับเพราะว่ามันรูดฟีดบ่อยเหลือเกิน วันหนึ่งรูดกี่ชั่วโมงครับ